คุณเป้ครับตอนนี้ถึงช่วง
ไฮโซ
เป็นเอง
Happening
<laughs>
กับเครื่องบินเจ็ตโดย Four Seasons นะคะ
ครับผม ติดตามกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวที่เรียกว่าเอาใจคนที่ชอบเดินทางมาฝากกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเอาใจเรื่องของคนที่ชอบเดินทางนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ ซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะ มาจากเซเลบริตี้สาวที่เรียกว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งค่ะ เธอมีเรื่องราวการดูแลตัวเองด้วยน้ำแร่ที่ใครๆก็นำไปใช้ได้มาฝากกันค่ะ เรื่องเคล็ดลับต่างๆนะคะ ที่ทำให้ตัวเองดูดีสวย แล้วก็กระชากวัยของเหล่าไฮโซสาวทั้งหลายค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมปริปากบอกกันได้ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ True Inside ก็มีเคล็ดลับของไฮโซสาวทายาทผู้นำทางด้านธุรกิจน้ำแบบครบวงจรรายใหญ่ที่สุดของเมืองไทยอย่างคุณเฟย์ออนชุมาดูรงเดชมาฝากกันค่ะ โดยเคล็ดลับดังกล่าวนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนนั่นก็คือน้ำแร่นั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะมีธุระที่ไหนหรือว่าทำกิจกรรมอะไร เธอก็ต้องมีน้ำแร่อยู่ติดกายเอาไว้เสมอค่ะทำให้เธอนั้นมาเอาดีทางด้านน้ำแร่มานานกว่า 3 ปีแล้วค่ะ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยดื่มทุกวันจริงๆไม่ว่าจะไปไหนจริงๆมากกว่า4ขวดต่อวันด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยไงคะคุณพ่อเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมากแล้วเราก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำไม่เบื่อที่จะเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอเราโตมาเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าวันไหนที่เราขาดน้ำหรืออย่างเช่นถ้าเราบินหรือว่าเราไปเที่ยวแล้วเราอดนอนแล้วขาดน้ำเนี่ยมันจะกระทบกับร่างกายเลยเจ็บคอเป็นร้อนในหรือไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดใครรู้สึกอ่อนเพลียนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนเมื่อยล้าเหมือนจะเป็นไข้อะไรเงี้ยแค่ดื่มน้ำมากๆแล้วก็พักผ่อนแค่นี้ก็เรียกว่าร่างกายก็กลับมาสู่สภาพเดิมการดื่มน้ำที่ดีควรจะดื่มแบบ เป็นจิบไปทุกระยะระยะนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็รอจนหิวน้ำแล้วค่อยดื่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อันนั้นจะเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วทางการแพทย์เขาแนะนำเลยว่าควรจะดื่มน้ำอย่างต่อเนื่องให้มีความชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงไปตามอวัยวะต่างๆถ้าเกิดเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราหิวน้ำจังเลยนั่นแปลว่าโอ้โหร่างกายนี่แบบสุดๆแล้วอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับดีๆในการดื่มน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะดื่มน้ำแร่ค่ะ ก็จะเติมแร่ธาตุให้กับร่างกายค่ะ